สุริยใหญ่รับเลี้ยงพระจันทร์จรเวลาเลย คำแรงลงแล้ว อุทัยท้องเสียสิ้นดาวประกายใสซองมองอยู่ดาละดาดฟ้าขาวแจ้งแก้มเดือน พระจันทร์หงายเพ้นขึ้นเต็มดวงสิมาคำทำให้ใจอ่อนหน่อยละกามกลุ่มห่วงน้ำ เป็นหนาวหนาวหอนหอนนอนบ่อิ่มเต็มตาออกมายืนอยู่จานมอนซองเบิ่งจันทร์อยู่เทิงฟ้า ดาราแจ้งเพ้นแสงใสโลกเดือกสงัดเงียบนิ่งจวนคอนเที่ยงคืน นางบัวให้สะอื่นยืนพอแสงจันทร์แม่โคสูงจังแม่นงามเอาให้ เดียนไงไอเห็นเงาไหม นางเลี้ยวไป พ่อพุ่ม ผู้ กลัวบ่เป็นตาอยู่เคยประตูเปิดบ้องยามไฟกลุ่มต้องน้ำตา คิดอยากลาโลกนี้ หนีไปผูกคอตายบ่สมความหมายมักอยู่ไปอยากอายบ้าน หนีสงสารให้มันแล้วไปสวรรค์ลาโลกครบหนึ่งแล้วพระนางน้อย สีสั่งไล่ นี่นะ
ตอน